สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับมาพบกับมาสเตอร์สุนัยมีนารัตน์หรือมาสเตอร์ปอนั่นเองนะครับสอนในรายวิชานาฏศิลป์ป .ห้า นะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ได้มีการแสดงนาฏศิลป์อีกหนึ่งชุดนะครับให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนั่นก็คือเพลงปลุกใจนั่นเองนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะครับมาสเตอร์มีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับให้นักเรียนลองคิดดูซิว่ามันคืออะไรนะครับคำถามมีอยู่ว่าเพลงปลุกใจคืออะไรนั่นเองนะครับนักเรียนลองคิดดูซิว่าในความคิดนักเรียนนั้นเพลงปลุกใจคืออะไรนะครับมาสเตอร์มีเวลาให้ห้าวินาทีนะครับพร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาครับเฉลยเพลงปลุกใจนะครับก็คือเพลงที่สร้างความคึกคักฮึกเหิมเร้าใจและมีจังหวะที่หนักแน่นเข้มแข็งโดยในสมัยอดีตนะครับมักใช้บรรเลงยามศึกสงครามเพื่อให้เหล่าทหารนะครับฟังแล้วเกิดความฮึกเหิมกล้าหาญรักชาติและสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาตินั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนทุกคนทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะการแสดงท่าทางประกอบเพลงปลุกใจนะครับโดยลักษณะของเพลงปลุกใจนะครับเป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำที่สื่อความหมายตามเนื้อเพลงนะครับซึ่งการแสดงท่าทางประกอบเพลงปลุกใจนั้นเกิดจากการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับโดยอาจารย์ในวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรนะครับได้แก่ท่านที่หนึ่งคือคุณครูระมุลยมคุปครับและท่านที่สอง คุณครูเฉลยสุขวณิชครับสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์นะครับได้นำเพลงปลุกใจมาหนึ่งเพลงให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับนั่นก็คือเพลงเพื่อนไทยนั่นเองครับ สำหรับเพลงปลุกใจนะครับเพลงเพื่อนไทยนะครับเด็กๆจะใช้ผู้หญิงแสดงล้วนหรือผู้ชายแสดงล้วนก็ได้นะครับหรือจะใช้ผู้หญิงผู้ชายรวมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลักษณะการแต่งกายนะครับผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าโจงกระเบนสำหรับผู้ชายสวมเสื้อคอกลมลายดอกคาดผ้าที่เอวและสวมกางเกงขาห้าส่วนดังภาพที่นักเรียนเห็นเลยนะครับ ก่อนที่นักเรียนทุกคนนะครับจะเรียนรู้เรื่องเนื้อเพลงและท่ารำนั้นก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนจะต้องรู้ความหมายของเนื้อเพลงก่อนนั่นเองโดยความหมายของเนื้อเพลงปลุกใจเพลงเพื่อนไทยนะครับก็คือไม่ว่าจะทำอะไรขอให้พี่น้องชาวไทยนึกถึงชาติไทยอันเป็นที่รักของเราโดยตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริตและเมื่อถึงยามที่ประเทศชาติตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเราก็ควรที่จะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อรักษาประเทศชาตินั้นไว้นั่นเองนะครับ
สำหรับเนื้อเพลงเพื่อนไทยนะครับนักเรียนทุกคนอยู่ในละครอิงประวัติศาสตร์ เรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงและจัดแสดงครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ประพันธ์เพลง พลตรีหลวงวิจิตรวาทการสำหรับทำนองเพลงนะครับไม่ทราบนามผู้แต่งนั่นเองนะครับต่อไปนะครับมาสเตอร์อยากให้นักเรียนทุกคนมาลองฝึกร้องฝึกท่องฝึกจำไปกับมาสเตอร์นะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเรา ท่อนนี้นะครับซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนเพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเรา ตัวฉันเกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทยชีวิตจิตใจฉันเป็นไทยทั้งสิ้น ฉันนึกถึงชาติอยู่ทุกทิวามุ่งหวังตั้งหน้าทำมาหากินโดยสุจริตเป็นนิจศีลเพื่อให้แผ่นดินเราคงอยู่เป็นไทย เพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเราอันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนเพื่อนไทย เร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเรา ถึงยามคับขันที่ชาติต้องการเราก็ใจกล้าหาญช่วยงานของไทยเรามีมานะ ยอมสละชีวิตทุกอย่างเราอุทิศเพื่อชาติเราได้ ด้วยน้ำใจรักด้วยสมัครเป็นไทยเทิดทูนชาติไว้เหนือชีวิตเราเพื่อไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเราอันนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนเพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยให้นึกถึงความเป็นไทยเพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใส ชาติไทยที่รักของเราเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนทุกคนพอจำกันได้บ้างหรือเปล่าถ้ายังจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปฝึกร้องฝึกท่องฝึกจำกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จำกันได้เอง
ต่อไปนะครับนักเรียนลักษณะการไล่รำของเพลงเพื่อนไทยนะครับเป็นการไร่รำที่ตีความหมายตามเนื้อเพลงซึ่งมีท่าทางการไร่รำที่กระฉับกระเฉงสง่างามนะครับและดนตรีนะครับใช้วงดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงประกอบการแสดงเอ๊ะนักเรียนเคยได้ยินวงดนตรีปี่พาทย์ไหมครับ ติ๊กตักติ๊ ตอก ติ๊ก ตอก ใช่แล้วครับ นักเรียนเคยอาจได้ยินคำว่าวงดนตรีปี่พาทย์ในวิชาดนตรีไทยนั่นเองนะครับ วงดนตรีปี่พาทย์นะครับ เป็นวงดนตรีที่ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เครื่องเป่า และเครื่องประกอบจังหวะนะครับ ใช้บรรเลงในงานพระราชพิธีหรืองานพิธีต่างๆนั่นเองครับ ต่อไปนะครับนักเรียนทุกคน มาสเตอร์จะให้นักเรียนทุกคนชมการแสดงท่าทางประกอบเพลงปลุกใจ เพลงเพื่อนไทยก่อนนะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจกันว่าจะเริ่มปฏิบัติท่ารำและร้องเพลงกันอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลย
เพื่อนไทย เร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยด้วยนึกถึงความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใจ ชาติไทยที่รักของเรา เพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยด้วยนึกถึงความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใจ ชาติไทยที่รักของเรา ตัวฉันเกิดมา ใต้ฟ้าเมืองไทย ชีวิตจิตใจฉันเป็นไทยทั้งสิ้น ฉันนึกถึงชาติชีวามุ่งหวังตั้งหน้าทำมาหากินโดยสุจริตอยู่ไม่มีชีวิต เพื่อให้แผ่นดินไทยอยู่เป็นไทย เพื่อนไทย เร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยด้วยนึกถึงความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใจ ชาติไทยที่รักของเรา เพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยด้วยนึกถึงความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใจ ชาติไทยที่รักของเรา ถึงยามคับขันที่ชาติต้องการเราก็ใจกล้าหาญช่วยงานของไทย
เรามีมานะยอมสละชีวิต ทุกอย่างเราอุทิศ เพื่อชาติเราได้
ด้วยน้ำใจรักด้วยสมัครเป็นไทยเธอทูลชาติไว้เหนือชีวิตเรา เพื่อนไทยเร่งมานึกน้อมพร้อมใจช่วยไทยด้วยนึกถึงความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวเดินเจริญสุขใจ ชาติไทยที่รักของ เรา เพื่อนไทยเป็นมาเล็กน้องพร้อมใจด้วยใจ ด้วยนึกความเป็นไทย เพื่อไทยก้าวนานให้เราสุขใส ชาติไทยที่รักของเรา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมนักเรียนทุกคน เมื่อนักเรียนชมการแสดงจบแล้วนะครับ ให้นักเรียนฝึกท่ารำไปทีละท่านะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะสอนท่ารำในครั้งต่อไปอย่างละเอียดเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการแสดงท่าทางประกอบเพลงปลุกใจ เพลงเพื่อนไทย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาเพื่อให้เกิดความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ